ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับเพื่อนๆอ่ะคลิปนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นก็คือวิธีการ นะครับใส่ใส้กรองเบนซินนะครับใส้กรองเบนซินใส่ยังไงใส่ให้ถูกต้องใส่ให้ถูกด้านและก็ข้อควรระวังในการใช้ใส้กรองเบนซินเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดกัน เรื่องนี้นะครับเพื่อนๆก็จากกรณีที่นี่แหละนะครับรถคันนี้เขาได้มีการ วายสายไฟ นะครับ ทำอะไรมาต่างๆนานาเราก็ได้มาทำการแก้ไข จนมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็คือเราได้ทำการล้างถังแล้วถังเป็นสนิมนะครับมี ไม่รู้ว่าจะล้างหมดได้หมดแค่ไหนนะครับเพราะว่า ดูจากท่อน้ำมันตรงนี้นะครับท่อน้ำมันที่ออกมาจากถังน้ำมันนะครับ อ่า นะครับ เหมือนกับมีเศษสนิมมาอุดอยู่ตรงนี้นะครับเอาลมเป่าก็เป่าไม่ออกนะครับเพื่อนๆเอาลมเป่าก็เป่าไม่ออก ก็เลยจำเป็นต้องเอาลวดนะครับเข้าไปแย่ แย่แล้วก็ให้มันคล้ายๆกับให้มันแตกละเอียดแล้วค่อยเอาออกมาไม่รู้ว่าจะออกมาหมดแค่ไหนนะครับแล้วก็ในถัง นะครับก็ได้เอาก้อนหินเอาเศษน็อตเข้าไปแล้วก็ ใส่น้ำเข้าไปเขย่าเขย่า นะครับก็เป็นสีเหลืองสีแดงไหลออกมานั่นแหละนะครับเอาเท่าที่เราทำได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดถังไปแล้วนะครับก็มาเริ่มทำการประกอบ ทีนี้ปัญหาของการประกอบนะครับก็คือ ถ้ารถวาง วางโครงสร้างวางอะไรมาแบบเนี้ยนะครับก็คือรถดัดแปลงนั่นแหละนะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่เราจะวางใส้กรองเบนซินมันก็หาตำแหน่งยาก นะครับ ก่อนที่เราจะไปวางตำแหน่ง ของใส้กรองเบนซินนะครับเรามาดูก่อนว่า ใส้กรองเบนซินนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับโดยปกติแล้ว นะครับใส้กรองเบนซินเขาเรียกว่ากรองไซ นะครับกรองไซ เดี๋ยวไปหาตัวอย่างมาให้ดูดีกว่าไหม อ้าว นี่นะครับอันนี้ที่เขาเรียกว่ากองไซกองไซนะครับเพื่อนๆนะกองหยาบนั่นเองนะครับเพื่อนๆกองหยาบนะครับเพื่อนๆอาจจะ มองไม่เห็นนะครับว่า ตรงนี้นะครับเป็นรูทะลุนะครับเพื่อนๆเป็นรูเล็กๆทะลุเลยนะครับ อ่าเขาเรียกว่ากองหยาบหรือว่ากองไซโดยปกติกองไซก็จะเสียบเข้าไปในถังนะครับ โดยปกติกองไซจะเสียบเข้าไปในถังแล้วก็จะเป็นก๊อกน้ำมันมาปิดนะครับอ่าสมมุติว่า อ่าผมมีก๊อกโนวาอยู่แล้วกันนะครับอ่ะ โดยปกติรถที่มีที่มีก๊อกน้ำมันขันติดกันกับถังนะครับรถที่มีก๊อกน้ำมันขันติดกันกับถังก็จะมีใส้กรองไซอยู่ลักษณะแบบนี้เวลาไปขันติดกับถังน้ำมันนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีกรองไซอยู่แบบนี้แหละนะครับ อ่าแต่บังเอิญนะครับในรถนะครับตระกูลเวฟนะครับในรถตระกูลเวฟ ไม่มีกรองไซแหละทีนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีกรองไซนะครับไม่มีกรองในก้นถังนะครับก็จะเป็นสายน้ำมันลอยออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาผ่านไส้กรองแบบนี้นะครับ มาผ่านไส้กรองแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับได้ทำการใส่ไส้กรองนะครับ อ่าได้ทำการใส่ไส้กรองแต่ว่าผมเห็นใส่ผิดกันนะครับใส่ผิดกันเยอะเลยนะครับ ไส้กรองนะครับให้ดูง่ายๆนะครับวิธีการใส่ถ้าหาก อ่าเอาดูเอาดูวิธีนี้ก่อน เนี่ยนะครับก็คือตำแหน่งที่เราควรอ่าลักษณะที่เราควรจะใส่ก็คือ น้ำมันจะลงมาฝั่งนี้นะครับใช่ไหม นะครับน้ำมันจะลงมาฝั่งข้างบนนะครับน้ำมันจะลงมาฝั่งข้างบน นะครับไส้กรองจะต้องเป็นไส้กรองคว่ำลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเศษตะกอนจะมาอยู่โดยรอบของไส้กรองนะครับจะมาอยู่โดยรอบของไส้กรองนี่แหละนะครับน้ำมันก็จะซึมเข้าไปผ่านไส้กรองแล้วก็มาออกรูด้านล่างนะครับ นี่ นี่นะครับก็คือลักษณะวิธีการใส่ไส้กรองเพราะว่า ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าไส้กรองบางตัวไม่ทำหัวสอนกำกับมานะครับเพื่อนๆไส้กรองบางตัวไม่ทำหัวสอนกำกับมาแต่ว่าเออนี่ เนี่ยนะครับไส้กรองบางตัวเขาก็ทำอักษรกำกับมาลักษณะแบบนี้เห็นไหม นะครับวิธีการใส่ไส้กรองเขาให้ใส่ลักษณะเนี่ยนะครับ น้ำมันเข้านะครับน้ำมันเข้าแล้วก็ น้ำมันออกตามหัวสอนนะครับเพื่อนๆนะครับเข้าตรงตูดออกหัวสอนลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็คือ ทิศทางการใส่ไส้กรองเบนซินนะครับเพื่อนๆทิศทางการใส่ใส้กรองเบนซินนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอ่าไส้กรองลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นไส้กรองตัวใหญ่ลักษณะแบบนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับอาจจะเห็นใน อาอาจารย์หลายๆท่านที่เขาพาทำนะครับก็คือเขาเอาสกรูเกลียวปล่อยมาเจาะตรงนี้เจาะทำไม นะครับทำไมถึงมีการเอาสกรูเกลียวปล่อยมาขันติดไว้หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆสาเหตุที่เขาเอาสกรูเกลียวปล่อยมาขันติดไว้ก็คือเขาต้องการให้น้ำมันเข้ามาในกรองเบนซินเต็ม นะครับเขาต้องการให้น้ำมันเบนซินเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรองเบนซินให้เต็ม นะครับเขาก็เลย เอาสกรูเกลียวปล่อยมาเจาะเพื่อให้อากาศเข้าไปนะครับพออากาศเข้าไปน้ำมันเบนซินก็จะลงมาเต็มไส้กรองนะครับ อ่าก็เป็นการสำรองน้ำมันให้เพียงพอต่อการใช้งานในความเร็วรอบสูงนะครับสำหรับรถอ่ารถแต่งรถแรงทั้งหลายนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นรถธรรมดา ไม่จำเป็นต้องเจาะก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการใส่ไส้กรองผมก็จะใส่ลักษณะแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้หาตำแหน่งวางยังไม่ได้ เพราะว่าเอามาวางแถวๆนี้มันก็ติดขัดสักนิดนึง เพราะว่าเป็นรถดัดแปลงไง นะครับก็ต้องหา จุดตำแหน่งวางวางไกลๆกันกับตัวเครื่องด้วย เพราะว่าบางที พลาสติกพวกนี้มันไม่ถูกกันกับความร้อนด้วยนะครับเพื่อนๆมันจะกรอบนะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึงอีกปัญหาหนึ่งนะครับใส้กรองเบนซิน ใส้กรองเบนซินนะ ที่เราไปซื้อตามท้องตลาดนะครับ ใส้กรองเบนซินที่เราไปซื้อตามท้องตลาด มักจะมีปัญหาอยู่นะครับเพื่อนๆ อ่าปัญหายังไงนะครับ ผมเคยเจออยู่เนื่องละ ใส่ใส้กรองเบนซินเข้าไป ใส่ถูกด้าน นะครับ ใส่ใส้กรองเบนซินถูกด้านใส่แล้วน้ำมันไม่ลง ผมเคยเจอนะครับ ผมเคยเจอกับโซนิกนะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนใส้กรองมาเองนะครับ ไม่รู้ใส้กรองยี่ห้อไหนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ใส่ใส่ถูกด้าน ใส่ถูกด้านใส่ตามหัวศรเลยนะครับ แต่น้ำมันไม่ลง นะครับ เคยเจอมาแล้วให้ระวังด้วยนะครับ พอเรากลับด้านปั๊บนะครับ ใส่แบบผิดสูตรเลย นะครับ ใส่แบบผิดสูตรอ้าวน้ำมันลงเฉยเลย นะครับ อย่างนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ อ่าสำหรับใส้กรองเบนซินตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆทีนี้ไส้ปัญหาของใส้กรอง อ่าตัวเล็กๆอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆปัญหาใส้กรองตัวเล็กๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาโดนความร้อนนะครับใส้กรองเบนซินตัวเล็กนะครับ เวลาโดนความร้อนโดนแรงสั่นสะเทือนโดนเบนซินนะครับไอ้ข้อต่อตรงนี้แหละนะครับ ที่เป็นพลาสติกเนี่ยไอ้ทางเข้าทางออกน้ำมันเนี่ยมันมักจะกรอบแล้วก็หัก นะครับ ให้ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆให้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบนซินอ่ามันเป็นกรองเบนซินแบบถูกๆเกรดถูกไงไม่มันไม่ใช่ของแท้ นะครับของแท้เราต้องไปซื้อเอาที่ศูนย์น่ะตัวนึงก็หลายตังค์อยู่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาด นะครับ ให้ระวังนะครับ เพราะว่าโดนเบนซินแล้วพลาสติกเขาจะกรอบกรอบแล้วก็ก็จะหักตรงท่อน้ำมันทางเข้านี่แหละ นะครับ ท่อน้ำมันมักจะหักทางเข้าทางออกนะครับสำหรับเบนซินก๊อกเอ่อกรองเบนซินตัวเล็กๆ แถม บางท่านก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ข้างๆกระบูอย่างเงี้ย มันโดนความร้อนไง มันก็เลยกรอบกรอบเร็ว นะครับ อ่าอันนี้ผมก็จะหาวิธีวางไกลๆจากตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นเป็น กลัวว่ามันโดนความร้อนแล้วมันจะกรอบนะครับ เพราะว่าเบนซินทุกวันนี้ทำให้ท่อพลาสติก แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นยางเป็นพลาสติกกรอบเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับนั่นก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกับ อ่าใส้กรองเบนซิน แล้วก็วิธีการใส่วิธีการประกอบ แต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะกรณีแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้กรองเบนซินที่เป็นตัวลักษณะแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆไปซื้อไส้กรองชุดกรองเบนซินของ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับเพื่อนๆ อาร์ เอ็กซ์ แซด เขาจะเป็นหลอดแก้ว นะครับเป็นหลอดแก้วประกบกันนะครับ เวลาไส้กรองข้างในอุดตันสามารถถอดออกเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองได้ถ้าเป็นของ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะ นะครับเพื่อนๆนะครับรู้สึกว่า อาร์ เอ็กซ์ แซด ก็จะเป็นเหล็กทั้ง เป็นเหล็กประกบกันหัวท้ายหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ แต่ว่า อาร์ เอ็กซ์ แซด น่ะเขาสามารถแยกเปลี่ยนไส้กรองได้นะครับสามารถถอดออกเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองข้างในได้นะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็ ทำมา เพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ